สวัสดีค่ะ มื้อนี้พรรษาพ่อลีนาอีสานเหนือสกลนครนะคะ มาติดตามผลงานของโสมแดงเฮาเนาะค่ะ เพิ่นอยู่อำเภอใดจังหวัดใดกะตามพรรษามาจ้า สวัสดีค่ะชื่อหยังเนาะค่ะ
สวัสดีครับ วิชิตแสนลาครับ
อยู่อำเภอใดเนาะค่ะ
อำเภอสุวรรณคูหาครับ
อ๋อสุวรรณคูหา
อำเภอ ครับผม
จังหวัด
จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
หนองบัวลำภูอ๋อค่ะโสมแดงของเฮาใส่
แม่นครับ
กับอีหยังคะ
กับถั่วเหลืองครับ หน้าถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
หน้าถั่วเหลืองแบบ
โอ้ใส่กับถั่วเหลือง
ระยะ 3 เดือนครับ3เดือน
โอ้เบิ่งหมากมันด้วยล่ะ
3เดือนรอเก็บเกี่ยว
ค่ะใส่มาโดนแล้วบ่ค่ะ
ใส่มาโดนแล้วครับใส่มาโดนแล้ว
โอ้ใส่
ร้อยคำ
นี่ครับ
โสมแดงของเฮา
ยืนยัน
เอาตัวนี้แหละครับ
พันคำบอกเล่า ยังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง
ใส่มาโดนใส่ดีแม่นบ่คะ
โสมแดงคุณภาพคุ้มค่าเหนือ
ครับใส่ดี
ใส่ดี
ราคาโทรศัพท์
แบบใส่โดนปานใดคะสีดเทื่อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งจักครั้งคะโสมแดงของเฮา
โอ้10ผม15มื้อสีเทื่อหนึ่งครับ
โอ้จ้ะ
15มื้อเทื่อหนึ่งผสมกันอะมิโนกับโสมแดง
ถูกหลายค่ะอีหลีเนาะค่ะเนาะคุ้มเนาะค่ะคุ้มค่าอีหลีเนาะโสมแดงของเฮาเนาะค่ะ
คุ้มหลายครับ
ใส่แบบใดเนาะค่ะนี่ใส่แบบใดเอ้า
แบบใส่กับใส่ฝาในนี่ทั้งในนะครับ
โอ
ผสมกับอะมิโนผสมกันใส่น้ำ 20ลิตรครับผม
้ ผสมกัน โอ้ต่อน้ำ20 ลิตรจ้ะ
ครับ
ค่ะ มีสมาชิกที่ใส่น้ำหลายบ่คะ
ได้ผลดี ประมาณจาก3-4เจ้าครับลงไปนะครับ
โอ้
ปลาถั่วเหลือง
เป็นร้อยๆไร่เลยเนาะค่ะเนาะ
ครับประมาณรวมกันกับประมาณ100กว่าไร่ครับถั่วเหลือง้
โอ จ้ะ
ถั่วเหลืองในหน้าเขาช่วงเก็บเกี่ยว
สุดยอด ถั่วเหลืองของเฮาใกล้สิพอตัดแล้วเนาะ
ครับผมก็จะพอตัดละประมาณ ต้นเดือนสงกรานต์นี่ก็ตัดได้ครับนะ
โอ้จ้ะจ้ะ
ครับครับ
สุดยอดอีหลีนะโสมแดงเนาะ ใส่ดีก็บอกต่อได้เด้อค่ะเด้อค่ะ
ครับครับสวัสดีบอกต่อครับ
แล้ววิธีใช้ใช้จั่งใดแหน่ครับนี่
นะจ๊ะ
ฝาในมันสิมีอันซีซีบอกครับผม
ครับครับ
จ้ะ